สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกๆชมรมทุกๆพลังรักนะครับ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศทั่วโลกนะครับผม หมอลำต่อโชค Official นะครับ สวัสดีทักทายพี่ๆแม่ๆพ่อๆนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกท่านทุกดวงใจนะครับพี่น้อง เกิดเรื่องอันนี้คือบังบังเอิญจริงๆนะครับบังเอิญจริงๆนะครับต่อโชคเดินทางไปอัดเสียงที่อ่าบ้านหนองชุมนะครับตำบลโคกนาโกอำเภอปะติ๋วพี่น้องครับขากลับกำลังจะกลับกุดชุมนะครับ ก็จับ จี พี เอส นะครับปรากฏว่าไม่รู้ จี พี เอส นะครับพามาที่ไหนว่าง่ายๆว่าหลงก็คือปกติจะไม่ได้มาทางนี้จะไม่ได้กลับทางนี้นะครับผมกะกะงงว่ามาได้จังใดนะครับพี่น้องซึ่งมีช่วงหนึ่งเนาะที่เป็นกระแสข่าวของหลวงปู่แสงของเราของหลวงปู่แสงนะครับพี่น้องหลายๆท่านก็คงจะได้รู้ข่าวที่เพิ่นนะครับถูกอ่านักข่าวหรือนั่นแหละครับที่พี่น้องเห็นกันในข่าวดังๆช่วงหนึ่งหลวงปู่แสงพี่น้องครับต่อโชคก็ได้ติดตามข่าวแล้วก็ได้ดูคลิปปู่ครั้งแรกก็รู้สึกศรัทธาตั้งแต่วันนั้นนะครับแต่ว่างานพระราชทานเพลิงเพลิงศพหลวงปู่ผมก็ไม่ได้มาและก็บ่เคยได้มาวัดหลวงปู่นะครับก็ศรัทธาตั้งแต่วันนั้นนะครับศรัทธาปู่ตั้งแต่มื้อนั้นแต่ไม่เคยได้มาวัดท่านเลยก็ได้เบิ่งแต่ข่าวแล้วก็สลดสังเวชใจเป็นอย่างมากนะครับป๊าดพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระที่เพิ่นอายุหลายขนาดนั้นนะครับผมก็บ่เข้าใจคนคนที่ไปใส่ร้ายปู่คือกันนะครับพี่น้องเชื่อไหมว่าต่อโชควันนี้หลงทางมานะครับผมอนุสถานพระราชทานเพลิงหลวงปู่แสงยานวโรพี่น้องครับแปลกมากผมก็เลยได้แวะนะครับหลงเข้ามาได้ไงหลงมาตาม จี พี เอส นะครับพี่น้องตรงนี้เป็นสถานที่พระราชทานเพลิงศพนะครับพี่น้องของหลวงปู่ต่อโชคมาคนเดียวด้วยนะครับขี่มอเตอร์ไซค์แล้ววัดเงียบมากหรือว่าตรงนี้ไม่ใช่วัดหรือว่าเพิ่นเป็นวัดป่าหรือจังไดเงียบเงียบพี่น้องครับไม่มีคนไม่มีอะไรเลยวัดน่าจะเข้าไปอีกข้างในหรือเปล่าอันนี้ผมก็บ่ทราบผมบ่เคยมาผมหลงทางมาอีหลีแต่ว่ารู้จักหลวงปู่แล้วก็ศรัทธาหลวงปู่นะครับวัดน่าจะเข้าไปอีกหรือเปล่านะครับตรงนี้เป็นอนุสรณ์เป็นหม่องว่าง่ายขันบ้านเฮาว่าง่ายแบบตรงที่เผาสรีระสังขารของหลวงปู่นะครับพี่น้องโอ้ยมาหอดมาถึงนะครับขนคิงลุกพี่น้องต่อโชคโอ้ยเนาะจักสิว่าคำใดมันเป็นอะไรที่แบบผมก็งง นะครับ เบิ่งแต่ข่าวพี่น้อง มาฮอดหม่องฮอดบอง บอนของจริงของแท้แล้วนะครับ ลูกหลานขออนุญาตเด้อ พ่อปู่เอ้ยปู่เอ้ย หลวงปู่หลวงปู่แสงนะครับ ลูกหลานขออนุญาตถ่ายคลิปให้พี่ให้น้อง ลูกหลานเบิ่งเด้อปู่เด้อ ป๊าดนะครับพี่น้อง คาถาประจำหลวงปู่นะครับพี่น้อง คาถาประจำหลวงปู่แสง พุทธกันตัง ธรรมกันตัง สังฆกันจิตนะครับ หลวงปู่แสง ญาณวโร น่าจะไม่มีคน ไม่มีคนเลยนะครับ เงียบไปหมดเลย มีแต่ป่าเงียบๆ ไม่เห็นพระสักองค์นะครับ ไม่เห็นพระไม่เห็นอะไรเลย แล้วก็ไม่มีคนเลย ป๊าดเพิ่นเฮ็ดใบตกแต่งนะครับพี่น้อง อากาศก็เยือกเย็นพี่น้องนะครับ ขนคิงลุกอยู่ ป๊าด อนุสรณ์สถาน โอ้ ไม่มีคนเลยอ่ะ เงียบแห้ง เป็นพญานาคคู่ เป็นพญานาคคู่นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างชมก่อน จะขึ้นไปกราบหลวงปู่นะครับ ตรงนี้เป็นนาคคู่ ฟังนี่ป๊าดกว้างขวางนะครับ ผุนหลวงปู่อยู่เทิงผุนนะครับ รูปปั้น โอ้ย สิแม่นมีบุญสัมพันธ์ เป็นลูกเป็นหลานปู่ก็บ่จัก จังว่าได้ ได้มา มาแบบบ่ได้ตั้งใจอีหลี มาแบบงงๆหลงทางนะครับ ไม่มีคนสักคนด้วยตรงนี้ ไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีอะไรเลย หรือว่าเพิ่นเป็นจั่งซี้แต่ใด ต่อโชคบ่รู้นะครับ โอ้ อันนี้เป็นนกหัสดีลิง ทางพุ่นเป็นช้างนะครับพี่น้อง โอ้ย ปู่เอ้ย ลูกหลานมาจั่งใดจั่งได้มาสอด แต่ว่าศรัทธาปู่ตั้งแต่วันที่เห็นคลิปตอนที่ปู่เป็นข่าวเนาะ ที่แบบ มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนาะ ก็บ่เอ่ยชื่อเพิ่น ที่พยายามจะใส่ร้าย จะเอาความหลวงปู่พยายามสร้าง อ่า สร้างอะไรเขาเรียกสร้าง อ่า สร้างสตอรี่นะครับ ให้ปู่มีความผิดนะครับ แต่พี่น้องเชื่อบ่ว่าทองแท้ไม่แพ้ไฟลนนะครับ ทองก็คือทองนะครับ ไม่มีใครมาทำลายได้ ของจริงคือของจริง ป๊าดพี่น้องผมสั่น โอ้ย พี่น้องสาธุนำกันครับ หลวงปู่แสงครับพี่น้อง หลวงปู่แสง สาธุนำกันเด้อพี่น้องครับ โอ้ยเนาะ เอาผู้ใดเอาเงินมาถวาย มีหอดเงินมาถวายพี่น้อง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรอบ ตรงนี้จะเป็น เป็นที่หม่องเพิ่นเผาสรีระสังขารของหลวงปู่อ่าตรงที่พระราชทานเพลิงนะครับ พี่น้อง ต่อโชคกสิไหว้นะครับไหว้ปู่ก่อน ครับพี่น้องครับ ต่อโชคได้กราบขอพรปู่แล้วนะครับกสิล่ำล่ากลับบ้านไม่น้องคำทางนะครับ เดี๋ยวอันตราย สาธุเด้อลูกหลานกลับเด้อวันปู่ลูกหลานเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ประสบความสำเร็จในชีวิต ทุกสิ่งทุกประการสาธุ เอ้า มีแขกมาต้อนรับมา ลูกมา ไปไปเพิ่นกะจักเด้พี่น้องหมาที่แรกเฮามาเด้เขาก็หมาเขาก็มีเขาเรียกว่า เขาก็มีจิตสัมผัส เขามีเส้นสัมผัสพิเศษว่าผู้ใดมาดีมาร้ายนะครับคันเป็นโจรเป็นขโมยเขาก็สิกัดเลย เอ้าเกิบข่อยอยู่ไสล่ะ <laughs> ปู่ <laughs> เอ้าเป็นหยังคือเป็นจั่งซั้นโอ้เพิ่นนอนลง เอ้ารองเท้า รองเท้าต่อโชคอยู่ไหน หลงเกิบแล้วบัดนี้นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับ กับขอนะครับ บุญกุศลบุญบารมีญาณบารมีของหลวงปู่แสงญาณวโรนะครับพี่น้อง วัดป่าดงสว่างธรรมอวยพรให้พี่ให้น้องประสบความสำเร็จสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ